ลุยทุกสถานการณ์นะครับ รถคันนี้ พี่เนควบนะครับ น่าสงสารมาก
เข้ากิโลนี่
ไม่รู้กี่โลวันนี้ ดูสภาพเนี่ย
เนี่ยสุดโหดเลย
สุดโหดแล้วใช่ไหมสุภัฒน์
ดูเปิดไอ้แต่เนี่ยนั้นจะมีน้ำอยู่
เดี๋ยวกลับไปนี่เรียบร้อยเลยต้องฉีดแบบ รอบคันเลย ไม่เป็นไรกลับไปหวยออกอีกเลขนี้ เที่ยวมากมันจะออกบ่อย โอ้ทำบุญแล้วใช่ไหม
ทำบุญแล้ว
โอเคดีมาก
ทำจะบาปมานะ
ใช่ ชอบทำบาป
ดูวิวทิวทัศน์